โหมึงเป็นไร <laughs> ไอ้สัตว์ มีให้เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครที่เขามี มีให้ไปนิดน้อย แต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรามงกุฎชฎามันเมืองไกล ไม่มีรุนแก้งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไมตรีเห็นหล่อดังไอ้คันเกลาไรหน้าตาสังคมไฮโซ แต่จะเจอพี่ด้านทั้งวงไฮโล กับฉันได้ไหมให้แค่ชอบมันตายากในบรรดาสุดท้ายของดวงชีวันนี้เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงรื่นเป็นธุลีกับเจธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวัน ประโยคสนาไทยคนไทยรักกันอยู่ที่ใดคนท้องหากันอยู่ที่ใด เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่โอเคโอเค
แล้วคุณจะไม่ชอบ
ถึงไรยศสินหาไทยถึงชนรักกันอยู่ที่ไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองให้กันได้สิ้นไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เราบางคู่รักกันแค่เขาบางคนรักกันอย่างห่างบางทีรักกันเพราะว่าสวยบางคู่รักกันเพราะตีมือให้ผู้หญิงบางคนรักผัวรวยแต่เธอผู้ชายพอหัว ขอบคุณที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่กับหัวหัวใจจะอยู่ไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมให้แค่เท่าเป็นตายาทในบรรดาสุดท้ายของดวงชีวัน อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงร่วมเป็นธุรีกับสู่ธรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกัน
กัน
มีเธออยู่กับฉัน งานไม่
เพลงอะไรดี
กัน พี่ร้องก่อนอะ
อ่ะฮะ
เริ่มจากเราสองคนมาเริ่มจากสองคนมีกำเทศสองตนและแผงโซนที่สองคมชะตาลิขิตหรือจะสู้วันละคนคนเราอยู่กับฉันแล้วร่วมฝันให้ชนะคนจนหัวจานคนนี้ไม่ใช่เอ้ยเขาอดทนอีกทีรับผิดจิตจานหัวจานคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการนี่จะจนแต่พี่ก็ไม่เคยอายรักแม่ยอดหยิ่มไม่เธอทิ้งวันตายอยู่กับฉันได้ไหมให้แค่เท่ามันตายยากมีบรรดาสุดท้ายของดวง
เดี๋ยวจะร้องเพลงเวลาลืม
เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงร่วงเป็นธุรีกับสู่ธรณีฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกัน ฟังเรื่องไปพร้อมกันฟังเรื่องไปพร้อมกัน จบแล้วการน้องร้องนะคะโอเคเริ่ม ไป
แป๊บหนึ่ง
หาเพลง
ขอเวลาลืมนะ
เดี๋ยวพี่ปิดแมเดี๋ยวพี่ปิดไมค์ก่อน
แป๊บหนึ่ง โฆษณาโฆษณา มา เดี๋ยวมา
เพลงอะไรคะ
ขอเวลาลืม เสียงใจยังคงวนเวียนเรียกเธอซ้ำๆจากวันนั้นที่เธอจากไกล ยังคิดถึง และยังห่วงห่วงใยแต่เธอเรื่อยมา จากวันนั้นที่เธอจากไกล จากคนรักก็กลายเป็นรักลาฝากแต่แผล ต้องทนปวดใจ ก็ชีวิต อ่ะฮะ มีแต่เธอ อยู่เรื่อยมาจะเหนื่อยจะร้อนลืมตาตื่นมาก็มีแต่เธอ แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย ก็คนทั้งคน ใจทั้งใจ สมองมันลืมช้าตั้งครึ่งชีวิตที่เราได้ใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้ กัน ภาพฝันที่เธอให้ฉันฉันลืมไม่ไหว ก็คนเคยรักผูกพันกันมาตลอดเวลาทุกการกระทำตอบย้ำว่าฉันเคยมีเธอ เสมอ
จบยังคะ
อ่ะฮะ ได้แล้ว ตาใคร ต่อไปตาใคร ตาใครวะ
ตาพี่ตาพี่ตาพี่
โอเค เริ่มเลย ไม่เปิดเสียงเหรอ ทำไมไม่เปิดเสียงล่ะ ขอโทษทีมาช้าหน่อยนะ วันนี้รู้สึกจะว่างอยู่ เร็ว ได้ยินหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยินงั้นจะด่าไป
โอเค เริ่มร้องเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นั่งมองดูตัวเองนั่งฟังเพลงประจำตัวเราฟังเพลงแต่ข้างล่างทุกวันแต่แต่มองไปมองไปวันก็รู้ว่าคงไม่มีวันที่เธอนั้นมองเห็นกันสักที เธอนั้นสูงเกินจะไฟ ห่วงไกลจากคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวัน แต่จะทำยังไงไม่หยุดรักเธอ ก็เรานั้นมันคนละฉันจะทำฉันได้ให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉันในแง่มองขึ้นไป ทำได้แค่เพียงนั่งฝัน ว่าเธอจะมองคนอย่างฉัน แต่คิดไปไกลมาสักวันที่สองคนรักกันแต่ฝันก็คงไม่กลายเป็นจริง เพราะความจริงเธอนั้นอยู่บนนั้น แต่ฉันจะอยู่อยู่ตรงนี้ อยากขอให้มีเธอสักวันที่ฉันนั้นได้เห็นกันและฝันคงก็กลายเป็นจริง เธอนั้นสูงเกินจะไฟอยู่ห่างไกลทั้งคนอย่างฉัน ก็รู้ดีว่าไม่มีวันแต่จะทำยังไงก็ไม่รู้รักเธอ ก็เรานั้นมันคนละฉันจะทำฉันได้ให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉันได้แง่ได้มองขึ้นไป อยู่ตรงนั้นต้องหาฝันหรือเปล่าอยู่ที่จริงมันเงียบเหงาว่างเปล่าถ้าเป็นนั้นลงลงมาลดฉันลงมาอยู่ใกล้กันสักที ก็เรานั้นมันคนละฉันจะทำเช่นใดให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉันจะทำเช่นใดให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละฉันและแง่มองขึ้นไป ก็เรานั้นอยู่คนละชั้นจะมาทำฉันได้ให้มองเห็นกันก็เธอนั้นอยู่คนละชั้นแต่จะ มามองขึ้นไป เธอ ให้เธออยู่บนนั้นก็เรานั้นอยู่คนละชั้นก็ทำได้แค่ฝัน ก็เราแค่อยู่คนละชั้น ก็เรานั้นอยู่คนละชั้น อยากให้เธอมองมาสักที โอเคค่ะร้องเสร็จแล้วค่ะ ตามน้องเลย
แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งให้เอมี่ ร้องไปอีกอีกเพลงหนึ่งก่อน